ลูกค้ารอสักครู่นะคะ น้องวองแชร์ไลฟ์สดให้หน่อย Marwell Marwell สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ รอจ้ามาแล้วใครพลาดไลฟ์สดเมื่อวานกระเป๋า Marwell นะคะ
ได้กระเป๋าเยอะแยะ
กระเป๋า Marwell ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ คุณลูกค้าขาบอกเลยว่างานเคาน์เตอร์เกรด A วันนี้เอามาลดราคาให้สุดๆ อยู่ที่ห้าง Taweekit Supercenter นะคะ เหมือนเดิมคุณลูกค้าขาสองช่องทางการช้อปปิ้งนะคะ ไม่ว่าใบชมพูที่ถือเท่าไหร่คะ โอ้ปล่อยเลยค่ะงั้นยังไม่ได้ขายเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพี่สกายค่ะ สวัสดีค่ะ ขายเลยนะคุณพี่ ไปเลยไหม ใบนี้ ใบนี้นะคะแปดร้อยห้าสิบบาทคุณพี่ เก๋มาก เป็นกระเป๋าผ้ากันน้ำนะจ๊ะ เป็นกระเป๋าผ้ากันน้ำจากเฟนเนลี่นะคะ เฟนเนลี่นะคะ นี่ ขออนุญาตเปิดให้ดู ตกลงหนูขายใบนี้ก่อนนะ สีแดงสีม่วงเอาไว้ก่อนใช่ไหม โอเค ก็เก๋ๆคุณลูกค้าที่ที่ต้องหยิบมาเพราะว่าเขามีหมวกอยู่ตรงนี้ด้วยนี่คือจริงๆไม่ใช่อะไรนะ ฝาปิด ฝาปิดเป็นทำเป็นรูปแบบหมวก เป็นกระเป๋าเป้คุณลูกค้าเดี๋ยวขออนุญาตเปิดข้างในให้ดูช่องการใช้งานนะคะ เอ๊ะ เปิดยังไงเนี่ยไหมคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ พี่แกะเลย แกะให้ดูเลย สวัสดี สวัสดีคุณลูกค้าที่ชมอยู่ทาง Taweekit Red ด้วยนะคะ ได้ยินเสียงแล้วอยากจะชมกระเป๋า Marwell นะคะ หนังแท้หนังวัวแท้จากอิตาลีหรือว่าจะเป็นกระเป๋าผ้านะคะเมไฟเฟนเนลี่คาเรนวันนี้ลดให้แรงๆเลยคุณลูกค้าขางานจากเคาน์เตอร์เกรด A วันนี้เรานำมาตัดราคานำมาตัดราคาใช้คำว่าตัดนะคะไม่ใช่ลดนะคะ เพราะว่าเขาตัดราคาแบบเฉือนแบบสุดๆเลยนะคะ เริ่มต้นนะคะโอ้โหใบละกระเป๋าสตางค์วันนี้ใบละใบละร้อยอืมแต่วันนี้ขออนุญาตนำเป็นนำเสนอเป็นกระเป๋าสะพายก่อนละกันถูกมาก แชร์เข้าทวีกิจเรดิโอแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะผอ.ปองวรวัฒน์นะคะ คุณลูกค้าที่ที่ฟังอยู่ทางทวีกิจเรดิโอนะคะ ถ้าอยากจะชมภาพสวยๆนะคะนะคะ ได้ยินเสียงแล้วแบบว่าอยากเห็นจังเลยสินค้าของ Marwell Karen เมไฟสวยขนาดไหน ตามเข้ามาชมกันได้ที่ไลฟ์สด Taweekit Supercenter นะคะ นี่เป็นภาษาอังกฤษนะคุณลูกค้าพิมพ์ T A W E E K I T Taweekit Supercenter มาเลยค่ะ มาชมไลฟ์สดด้วยกัน ชมย้อนหลังก็ได้ ซี เอฟ ย้อนหลังก็ได้ จะแวะมาซื้อสินค้าหน้าร้านก็ได้ค่ะนี่สะดวกสบายกับการช้อปปิ้งที่ห้างทวีกิจ เปิดออกมาคุณลูกค้าจ๋าใบนี้ย้ำว่าเหลือ แปดร้อยห้าสิบ บาท แปดร้อยห้าสิบ บาท เป็นกระเป๋าผ้ากันน้ำคุณลูกค้านะคะ ข้างในตรงนี้มีเป็นเขาเรียกว่าสายรูดให้นี่ตรงนี้ แล้วก็มีช่องการใช้งานเล็กหนึ่งช่องอยู่ตรงนี้นะคะ นี่อย่างนี้ค่ะ เปิดออกมาข้างในตรงนี้เป็นกระดุมนะคะ เป็นกระดุมแปะนะคะ นี่
ลุงคุยกับใคร
ฮะ
คุยกับใคร
ขอบคุณสำหรับคำถามนะช่วยได้เยอะเลยนะเนี่ย คุยกับใคร คุยกับกล้องไง เออ <laughs> คุยกับใครว่างั้น อ่ะ นี่ ข้างในนะ คุณลูกค้าเป็น เป็นประมาณนี้ใหญ่มาก ช่องการใช้งานใหญ่มาก เพราะว่าเขาเป็นเป้ แล้วก็มีช่องเล็ก สองช่องเล็ก สองช่องเล็ก แล้วก็มีซิปนะจ๊ะคุณลูกค้า นี่มีซิปด้วย นี่ สีสวยมาก สีสวยมาก บรรจุของได้เยอะคุณลูกค้านะคะ แล้วก็ขออนุญาตโชว์ด้านข้างนะคะ เวลากางออกมาเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคุณลูกค้า นี่ นี่ แล้วก็มีซิปด้านข้างตรงนี้ ใส่ของชิ้นเล็กได้อีกนะคะ ตรงนี้ นี่ อีกหนึ่งช่องตรงนี้ นี่ ตังเหรียญอะไรประมาณนี้นะคะ ช่องนี้ ยังไม่พอคุณลูกค้าค่ะ ด้านหลังตรงนี้ก็มีอีก นี่ อีกหนึ่งช่องการใช้งานตรงนี้ แล้วน้องบอกว่าใบนี้มีใบเดียวซะด้วยสิ <laughs> มีใบเดียวคุณลูกค้าเหลือใบเดียวขายดีมาก เหลือใบเดียว เหลือใบเดียวสีเดียวด้วยนะ คุณลูกค้าใครจะรับใบนี้ แปดร้อยห้าสิบ บาท ใบสุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าคุณลูกค้าไม่จองไว้ไม่รับประกันนะคะ ว่าจะได้ไหม ใบนี้ราคาป้ายอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ สองพัน ตีไปเลย ใบละ สองพัน วันนี้น้องขาย แปดร้อยห้าสิบ นะคะ เคาน์เตอร์เกรด A ขาย สองพัน วันนี้น้องขาย แปดร้อยห้าสิบ บาท ใครสนใจแคปหน้าจอ แคปหน้าจอคุณลูกค้าเดี๋ยวทิ้งไลน์ผู้ช่วย คิว อาร์ Code ผู้ช่วยช้อปปิ้งไว้ท้ายไลฟ์สดนี้แล้วทักไลน์มาหาได้คุณลูกค้าที่สนใจสินค้าในไลฟ์สดของเรากับห้างทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์นะคะนี่ผ่านนะคะใบนี้ประมาณนี้สายปรับระดับได้เป็นสายผ้าไม่เจ็บหลังค่ะคุณลูกค้าปรับระดับได้นะคะ คุ้มค่าคุ้มราคา สองพัน วันนี้เหลือ แปดร้อยห้าสิบ บาท สองพัน วันนี้เหลือ แปดร้อยห้าสิบ ใครจะรับแคปหน้าจอมาย้ำว่าใบเดียวขอคนเร็วนะคะ ไปต่อคุณลูกค้า อันนี้เราเหลือใบเดียว ไปต่อจากคุณลูกค้า อันนี้เป็นกระเป๋าหนังวัวแท้ เมื่อกี้เป็นกระเป๋าผ้ารุ่นนี้เป็นหนังวัวแท้จากอิตาลี คืออันนี้หนูยังไม่ได้ยืดสายให้สุดจริงๆเขายืดสายได้อีกนะคะสายตรงนี้ปรับระดับได้แต่ว่านี้คือไม่ได้ไม่ไม่ได้ปรับระดับก็คือจะเหมือนว่าสายสั้นๆจริงๆไม่ใช่ปรับระดับได้ช่องการใช้งานคุณลูกค้าเดี๋ยวดูรูปรูปทรงก่อนน่ารักมากรูปทรงน่ารักมากกระเป๋าสะพายแบบนี้คุณลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะสะพายด้านหน้าหรือจะสะพายด้านหลังก็ได้นะคะช่องการใช้งานนะคุณลูกค้ามีหลายช่องมากเท่าที่ดูด้วยตาตอนนี้นะหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ช่องห้าช่องใช้งานห้าช่องใช้งานแล้วก็ด้านหลังอีกเดี๋ยวขออนุญาตถอดออกก่อนนะคะ โอ้โห นี่ด้านหลังอีกหนึ่งช่องตรงนี้นี่รูปทรงเก๋มากเลยคล้ายๆหยดน้ำนะคุณลูกค้าคล้ายๆหยดน้ำเขาจะอยู่ทรงแบบนี้เลยเก๋มากรุ่นนี้มีสองสีนะคุณลูกค้าเดี๋ยวให้โชว์อีกสีที่สองเป็นสีแดงอันนี้เป็นสีม่วงนะคะม่วงออกประมาณเปลือกมงมังคุดนะคะเปลือกมังคุดไม่หลอกไม่หลอกสีจริงก็ประมาณนี้ตามในกล้องเลยคุณลูกค้าอันนี้เป็นช่องช่องการใช้งานช่องเล็กใส่ตังเหรียญนะคะแล้วก็นี่ช่องนี้ ก็ยังเป็นช่องเล็กอยู่แล้วก็ช่องใหญ่ มีช่องใหญ่การใช้งานสองช่องอันนี้ช่องช่องช่องใหญ่นะคะสองช่องการใช้งานนี่ประมาณนี้รุ่นนี้เป็นซิปสีเงินรุ่นนี้เป็นซิปสีเงินตัดกับหนังกระเป๋าสีม่วงหนังแท้หนังวัวจากอิตาลีนะคะใครที่เคยใช้กระเป๋าหนังแท้ก็จะติดใจแต่ก็จะแอบติดเรื่องราคาที่ค่อนข้างสูงแต่วันนี้ Marwell นะคะนำสินค้าจากเคาน์เตอร์เกรด A มาลดให้แรงๆที่ห้างทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์สะดวกสะดวกช็อปช็อปช่องทางไหนแจ้งมาคุณลูกค้ามาดูหน้าร้านก็ได้นะคะรุ่นนี้คุณลูกค้าคะเดี๋ยวให้เช็คราคาป้าย ราคาป้าย เจ็ดพันห้าร้อย บาทราคาป้าย เจ็ดพันห้าร้อย บาทวันนี้มีให้เลือกสองสีมีแค่นี้จริงๆหมดแล้วคุณลูกค้าสองสีกับราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท หนึ่งพันห้าร้อย บาทเป็นกระเป๋าสะพายข้างของคุณผู้หญิงนะคะกระเป๋าสะพายข้างสะพายด้านหลังได้สองใบนี้ขายราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทมีแค่นี้จริงๆหมดแล้วหมดเลยใครสนใจอยากจับจองอยากจะเป็นเจ้าของนะคะช่วงนี้เดี๋ยวก็จะใกล้เทศกาลท่องเที่ยวแล้วเพราะฉะนั้นมีกระเป๋าใบใหม่ไว้ไปเที่ยวหรือยังนะคะสนใจยังไง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ รุ่นนี้ก็ออกเป็นแนวแบบสปอร์ตสปอร์ตนะคะก็ คงจะเอ่อเป็นแนวแบบ แต่งตัวแบบเท่ๆนิดนึงก็กางเกงยีนเสื้อยืดอะไรประมาณนี้นะคะลุคแบบเท่ๆคล่องแคล่วหน่อยอะไรประมาณนี้แต่ก็สะดวกนะเพราะว่าเอ่อเราสามารถสะพายสะพายอยู่กับตัวได้ตลอดเวลาอย่างเงี้ยไม่เมื่อยไม่หนักนี่ประมาณนี้สายสะพายปรับระดับได้ย้ำว่าหนังแท้คุ้มค่านะคะคุณลูกค้าถ้าไม่หายก็ไม่ต้องซื้อใบใหม่ถ้าไม่เบื่อซะก่อนนะ <laughs> ไม่มีคุณลูกค้าหลายๆท่านใช้กระเป๋า พี ยู แล้วก็จะเกิดปัญหาก็คือหนังลอกหนังเปื่อย อะไรประมาณนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นไม่ผิดหวังวันนี้มารับหนังวัวแท้จากอิตาลีด้วยนะไม่ใช่วัวแถวนี้นะคุณลูกค้าเป็นหนังวัวนำเข้าด้วยเพราะฉะนั้นคุณภาพมาเต็มจับดูรู้เลยหนังนิ่มมากเพราะฉะนั้นคุ้มมากคุณลูกค้าคุ้มมากใครสนใจสองใบนี้รีบๆหมดแล้วก็หมดเลยนะต่อจ้ามาดูต่อคุณลูกค้าคุณผู้หญิงสายหวานนะคะนี่เลย แนะนำเป็นรุ่นนี้คุณลูกค้า ใบใหญ่ใบโตนี่เลยค่ะ ใบใหญ่มาก ใส่ได้เยอะเนี่ยแทบจะใส่กล่องข้าวได้เลยเนี่ย นี่ เปรียบความใหญ่นะคะคุณลูกค้าใส่กล่องข้าวห่อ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 ข้าวไปทำงานได้นะใบนี้ความใหญ่ของเขานะขนาดนี้เลยนี่ความสูงเป็นกระเป๋าแบบทรงสูงอ่ะคุณลูกค้าเป็นกระเป๋าทรงสูงรูปทรงเก๋มากรูปทรงเก๋มากใช้งานหิ้วแบบนี้ได้ หิ้วแบบนี้ได้ขออนุญาตถอดใบนี้ก่อนนะมันไม่เข้ากันคนอะไรสะพายกระเป๋าสองใบ แป๊บนึงนะลูกค้านี่โอ้โอ้โอ้หล่นหล่นหล่น จ้ะรุ่นนี้นะคุณลูกค้านี่หิ้วได้หรือคุณลูกค้าจะเลือกสะพายข้างก็ได้เรามีกระเป๋ามีเรามีสายข้างให้ด้วยก็เวลาสะพายก็จะเฉียงมาประมาณนี้แต่รุ่นนี้หิ้วเก๋กว่า หิ้วเก๋กว่าเป็นกระเป๋าทรงตั้งได้แบบนี้คุณลูกค้าตั้งได้เปิดออกมาก็ตรงนี้เป็นแบบเปิดง่ายนี่ดูให้ดูกระดุมเปิดตรงนี้ตรงนี้ไม่มีลอกนะคุณลูกค้าเป็นโลหะแท้นะคะแล้วก็เป็นหนังแท้ทั้งใบหนังนำเข้าหนังวัวนำเข้าจากอิตาลีข้างในเป็นผ้าแบบผ้าซับสวยๆอย่างนี้ลายสีทองนะคะช่องการใช้งานก็ข้างในจะมีหนึ่งช่องใหญ่สองช่องเล็กการใช้งานสองช่องเล็กการใช้งานหนึ่งช่องใหญ่คุณลูกค้ารุ่นนี้มีให้คุณลูกค้าเลือกทั้งหมดสามสี่สีให้มีให้เลือกทั้งหมดสี่สีนะคะใบนี้ อ่าแป๊บหนึ่งนะ ใบนี้ราคาป้ายอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย เกือบ ห้าพัน บอกเลยว่า ห้าพัน ใบนี้ตีไปเลย ห้าพัน ห้าพัน วันนี้ขาย หนึ่งพันห้าร้อย บาท หนึ่งพันห้าร้อย บาท สินค้าตั้งขายอยู่เคาน์เตอร์เกรด A วันนี้มาขายที่ห้างทวีกิจลดให้แรงๆนะคะ สินค้าคุณภาพเหมือนเดิมต่างกันที่สถานที่แล้วก็ต่างกันที่ราคาถูกกว่าเคาน์เตอร์เกรด A เยอะมาก มีทั้งหมดสี่สีจ้ะคุณลูกค้าค่ะรุ่นนี้มีทั้งหมดสี่สีนี่ชมพู น้ำตาลนะคะแล้วก็สีแดงเข้มสวยมากนี่แล้วก็อีกสีหนึ่งเป็นสีดำขออนุญาตโชว์นะคะสีดำ นี่ทำไงจะโชว์หมดเนี่ย บนล่างแล้วกัน สี่สีจ้ะคุณลูกค้าค่ะสี่สีจ้ะทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย บาทจาก ห้าพัน วันนี้เหลือ หนึ่งพันห้าร้อย จาก ห้าพัน วันนี้เหลือ หนึ่งพันห้าร้อย มีแค่ไซส์ละสีมีแค่ไซส์ละสีนะคะหนังแท้จากอิตาลีงานวางขายอยู่บนเคาน์เตอร์เกรด A ใครเข้าไปเคาน์เตอร์เกรด A ไม่ได้ราคานี้แน่นอนอยากได้ราคานี้ต้องที่ Taweekit Supercenter ที่เดียวแล้วก็จัดรายการ จำกัดด้วยนะคุณลูกค้าแล้วก็ของก็มีแค่นี้ด้วยใครสนใจมา หนึ่งพันห้าร้อย บาท ไปต่อนะคะ รุ่นถัดไป วันนี้จะโชว์แต่กระเป๋าข้างนะคุณลูกค้าแล้วก็เดี๋ยววันหลังมาไลฟ์เป็นอย่างอื่นบ้างสินค้าเยอะสินค้าเยอะยังไงคุณลูกค้าที่ไม่อยากพลาด อยากเป็นเจ้าของก็ให้ให้ให้รีบๆมานี่รุ่นนี้ดีกว่าคือ รุ่นนี้ สามพันเก้าร้อย ก็เหลือ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ไซส์ต่างกันแต่ราคาเท่ากัน เอ๊ะลูกค้าบอกจะเอาใบไหนดี ไซส์ต่างกันแต่ราคาเท่ากัน นี่ให้ดูความไซส์ก่อน พันห้าทั้งใบเล็กใบใหญ่จ้ะขายราคาเดียว one price คุณลูกค้า พันห้าร้อยทั้งใบเล็กแล้วก็ใบใหญ่ ใบเล็กราคาปกติใบละ สี่พัน ใบละ สี่พัน วันนี้ลดเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทก็คุ้มอยู่ดี ก็ใบเล็กรุ่นนี้ก็คือหิ้วได้ หิ้วได้นะคะ แล้วก็สะพายข้างได้แบบนี้เป็นสาย เรามีสะพาย เอ่อเรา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 มีสายให้สองสายนะคะ เป็นหิ้วด้วยแล้วก็สะพายข้างก็ได้ เก๋ๆแบบนี้เลยคุณลูกค้า รุ่นนี้ก็คุ้มนะคะ ใส่กับชุดอะไรก็ได้นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท มีสีน้ำตาลคุณลูกค้า มีสีชมพูออกแบบกะปินะคะ สีดำค่ะ นี่ แล้วก็ตามด้วยสีแดงเข้ม แดงเลือดนกหรือเปล่า ประมาณนี้เลย หนึ่งพันห้าร้อย บาททั้งหมดเลยคุณลูกค้าสนใจนะคะ จบไลฟ์สดนี้ไปแล้วนะคะ ถ้ายังไม่เกิดการ เอฟ หรือคุณลูกค้ายังไม่ไม่ไม่ตัดสินใจซื้อก็ยังมีของอยู่นะคะ จนกว่าจะจะหมดนะอ่ะไปต่อค่ะ รุ่นต่อมาขออนุญาตโชว์เป็นรุ่นนี้ค่ะสะพายข้างหนังแท้จากคุณลูกค้า นี่ รุ่นนี้นะคุณลูกค้าเป็นแบบหิ้วได้สะพายได้ รูปทรงแบบกำลังพอดีนะคะ ก็เหมาะกับการไปช้อปปิ้งระหว่างวันไปไหนก็ได้ออกนอกบ้านได้หมดคุณลูกค้าสะพายข้างได้หิ้วได้นะคะสะพายข้างก็เป็นทรง รูปทรงเขาจะเป็นทรงประมาณแบบว่ามนๆข้างบนนิดนึงนะคะหิ้วได้แบบนี้หิ้วได้ ขออนุญาตโชว์ช่องการใช้งานนะคะ แล้วก็ตรงกระเป๋าเขาจะเป็นแบบนี้ ปิดแบบนี้เลยอ่ะเออเป็นแบบหนีบเป็นเหล็กดูดขออนุญาตเปิดให้ดูนะคะ นี่อ๋อเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ซิปไม่ใช่ซิปอ่าเป็นเป็นเหล็กดูดนะคะ ก็เปิดออกมาก็จะเป็นประมาณนี้โอ้สำหรับคุณลูกค้าที่แบบไม่ชอบการรูดซิปนะคะ ก็ช่องการใช้งานมีสองช่องเล็กด้านในมีหนึ่งช่องใหญ่นะคะหนึ่งช่องใหญ่การใช้งานสองช่องเล็กการใช้งานด้านในนะคะ เวลาปิดก็ก็ก็หนีบเลยคุณลูกค้านี่ตรงนี้นี่โอ้เก๋มากกันน้ำได้นะจ๊ะคุณลูกค้าหนังแท้แน่นอนคุ้มค่าคุ้มราคา รุ่นนี้ก็ขาย หนึ่งพันห้าร้อย บาท มีช่องเล็กอยู่ข้างหลังด้วย หนึ่งพันห้าร้อย บาท รุ่นนี้ รุ่นนี้ มีสีเดียว อ๋อมีสองสี ขอโทษ สองสีจากคุณลูกค้า หนึ่งพันห้าร้อย บาท รุ่นนี้เป็นรุ่นไม่มีซิปนะคะ เป็นเหล็กดูด หนึ่งพันห้าร้อย บาท หนึ่งพันห้าร้อย บาท ใครสนใจหิ้วได้สะพายได้คุ้มมาก ย้ำว่าหนังวัวแท้จากอิตาลีจ้ะ มาดูอีกหนึ่งรุ่นค่ะ รุ่นนี้ รุ่นนี้เล็กลงมาอีก เล็กกว่าใบเมื่อกี้ เดี๋ยวขออนุญาตเปรียบเทียบไซส์นะคะ เล็กลงมาอีกนิดหนึ่งนี่รุ่นนี้ รุ่นนี้จะเป็นแบบซิปค่ะคุณลูกค้า รุ่นนี้จะเป็นแบบซิป มีสองสี สีม่วงกับสีชมพูนะคะ มีโลโก้ Marwell อยู่ตรงนี้ค่ะ
ทีซีและโตโกกรุณาติดต่อแคชเชียร์โต๊ะที่สี่ในเวลานี้ค่ะ
แล้วก็ การเปิดจะเป็นประมาณนี้
ทีซีและโตโกกรุณาติดต่อแคชเชียร์โต๊ะที่สี่ในเวลานี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่ เปิดได้กว้างหยิบของข้างในได้ง่ายจากคุณลูกค้าเปิดได้กว้างหยิบของข้างในได้ง่ายนะคะหนึ่งช่องใหญ่การใช้งานสองช่องเล็กการใช้งานเหมือนกันนะคะรุ่นนี้ก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทมีซิปให้ด้านหลังนะคะมีสีชมพูกับสีม่วงนะจ๊ะรุ่นนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทใครสนใจย้ำว่ากระเป๋าหนังแท้ไม่มีลอกนะคะไม่มีเป็นขุยแน่นอนไม่ว่าจะไปเก็บไว้ในห้องอบหรือว่าอากาศร้อนแค่ไหนนะคะหนังแท้หนังทน หนึ่งพันห้าร้อย บาทสองสีจากรุ่นนี้คุณลูกค้าขาสองสี หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะแล้วก็มาดูรุ่นสุดท้ายนะคะรุ่นนี้มา รุ่นนี้ อันนี้ก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยเป็นกระเป๋าประมาณว่าตั้งได้ฐานกระเป๋าประมาณนี้นะคะอันนี้ตั้งได้คุณลูกค้าตั้งได้แล้วก็ ใบค่อนข้างใหญ่นะคุณลูกค้า นี่ ด้านในจะแต่งเป็น ผ้าสีทองตัดกับหนังสีม่วงอยู่ด้านในนะคะเห็นไหมเนาะ สวยงามตัดเย็บเรียบร้อยคุณลูกค้าเนื้อผ้าข้างในกันน้ำได้นะคะเป็นกระเป๋าหนังแท้นะคะรุ่นนี้สีม่วงนะคะมีโลโก้ Marwell ให้ด้านหน้าตรงนี้นะคะสะพายสะพายได้หิ้วได้นะคะแล้วก็รุ่นนี้นะคะมีตัวล็อก ล็อกเอ่อเขาเรียกว่าล็อกหูหิ้วให้ด้วยนะคะให้ให้หูกระเป๋าตั้งตลอดเวลาก็ได้นะคะนี่ล็อก ก็จะตั้งอยู่อย่างนี้ตลอดเลย นี่ก็คอ รุ่นนี้มีสองสีจากคุณลูกค้าค่ะมีสีม่วงกับสีชมพูสีม่วงกับสีชมพูนะคะทั้งสองใบราคาป้ายนะคะขายอยู่ที่ แปดพันสามร้อย บาทรุ่นนี้ แปดพันสามร้อย บาทวันนี้เหลือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะนี่ ใครที่คุณผู้หญิงนะคะที่ ชื่นชอบนะคะกระเป๋าหนังแท้นะคะไม่อยากจ่ายแพงวันนี้แนะนำให้มาลองแวะเข้ามาเลือกดูกันนะคะสินค้าเยอะมากแล้วก็สวยๆทั้งนั้นเลยคุณลูกค้าสนใจยังไงก็แวะเข้ามาค่ะยังมีอีกหลากหลายมุมนะคะเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้นำเสนอต่อนะคะใครสนใจยังไงก็ฝากติดตามไลฟ์สดกันด้วยนะคะย้ำว่าที่โชว์ของค่อนข้างน้อยนะคะมีอย่างละใบสองใบเพราะฉะนั้นคนคุณลูกค้าที่สนใจจริงๆก็เดี๋ยวทักมาทาง ไลน์ Application พูดคุยกันต่อได้นะคะก็วันนี้ไลฟ์สดรอบบ่ายลาไปก่อนนะคะกับกระเป๋าหนังแท้ Marwell จากรายการ Marwell Thank you Sale ที่ห้างทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์ย้ำนะคะคุณลูกค้าจัดรายการอยู่ที่ประตูสองของทางห้างประตูสเวนเซ่นนะคะใครสนใจก็แวะมาช้อปปิ้งได้ค่ะและก็อีกหนึ่งช่องทางอย่าลืมนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่อยู่ไกลแสนไกลวันนี้เรามีจัดเรามีบริการจัดส่งทั่วไทยนะคะสำหรับกระเป๋านะคะคิดค่าขนส่งตามจริงไม่แพงนะคะกับบริษัทแฟลตนะคะก็ราคาประหยัดคุ้มค่าคุ้มราคาค่ะวันนี้ลาไปก่อนขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามเจอกันใหม่ไลฟ์สดรอบหน้านะคะเอ่อน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยกับโปรโมชั่นดีๆ ฝากติดตามไลฟ์สดของพวกเราไปเรื่อยๆนะคะ ก็โปรโมชั่นไหนที่ดี โปรโมชั่นไหนที่แรงนะคะ ช่องทางนี้จะเป็นช่องทางแรกที่นำเสนอผ่านช่องทางไลฟ์สดของทางห้างค่ะ วันนี้ลาแล้วค่ะ คุณลูกค้าขอบคุณนะคะ แล้วก็อย่าลืมแชร์บอกต่อโปรโมชั่นดีๆให้คนที่คุณรักด้วยค่ะ ไปก่อนค่ะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีนะคะ ไปแล้วค่ะ